มากันถึงเรื่องนี้ผมอัปเดตกันมา 3 วันติดแล้วนะครับกับ
ค่ะ
กรณีที่พบร่างของ Bobbi คริสติน่าในอ่างอาบน้ำ
อือหือ
หลายคนบอกว่าเล่นยาเสพติดเหมือนคุณแม่วิทนีย์ฮูสตันหรือเปล่านะครับอาการคล้ายๆกันเลยล่าสุดนะครับผมมีเรื่องอัปเดตถึง 3 เรื่องด้วยกันครับ นะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าอาการขั้นโคม่าเป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับแต่ตอนนี้นะครับอยู่ที่โรงพยาบาล Emory University Hospital นะครับเพราะคุณพ่อของเขา Bobbi บราวน์เนี่ยเป็นคนที่ให้ย้ายโรงพยาบาลแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
นิกกอร์ดอนนะครับแฟนหนุ่มที่ไปพบร่าง ของ Bobbi คริสติน่าเนี่ยนะครับตอนนี้คุณพ่อบอกว่าไม่เชื่อใจแฟนหนุ่มแฟนหนุ่มอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีนี้นะครับผม Bobbi ก็เลยย้ายโรงพยาบาลให้ไปอยู่ที่อื่นนะครับแล้วไม่ให้แฟนหนุ่มคนนี้เนี่ยเข้าพบอีกต่างหาก
อือหือ ค่ะ
นะครับเพราะเบ็ดเสร็จแล้วยังไงพวกเขาก็ยังไม่ได้แต่งงานกันหรือว่าจดทะเบียนสมรสกันฉะนั้นนะครับเขาเป็นเพียงแค่แฟนหนุ่มเท่านั้นเป็นสิ่งที่คุณพ่อ Bobbi บราวน์บอกไว้นะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่มีการสืบสาวเราเรื่องไปเนี่ยนะครับคือในคืนนั้นเองเนี่ยนะครับที่ Bobbi คริสติน่าเนี่ยนะครับ พบในอ่างอาบน้ำเนี่ย เพื่อนของเขานะครับชื่อว่าแม็กซ์เวลล์โลมาสนะครับ อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับแต่เพื่อนของเขาคนนี้นี่พิเศษหน่อยนะครับน้องหญิงครับคุณผู้ชมครับ
อืม
เพิ่ง ออกจากคุกจากคดียาเสพติดเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้น
พิเศษอย่างนี้ไม่ดีนะคะ
อะไรนะฮะ
ไม่ดีนะพิเศษแบบนี้
ถูกต้อง นะครับแล้วตำรวจนะครับก็สามารถพบยาเสพติดบางชนิดที่อยู่ในบ้านอีกด้วย นะฮะก็หลายคนก็เลยบอกว่าโอ้เศร้าเหลือเกินนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับสิ่งที่วิทนีย์ฮูสตันเสียชีวิตเลยแต่ตอนนี้มีอยู่2เรื่อง1คือโอเวอร์โดสจากยาเสพติด2ตั้งใจจะโอเวอร์โดสเพื่อฆ่าตัวตายครับ
ค่ะ อืม
Being a newlywed is.
โอ้โหจริงๆแล้วไม่น่านะไม่น่าทำแบบนี้เลยอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าเพราะคุณแม่ของเธอก็เสียชีวิตแบบนี้ไง
ก็
น่าจะเป็นบทเรียนหรือเปล่า
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อืม
ก็ต้องติดตามมันต่อไปเดี๋ยวรับรองว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะมีเรื่องอัปเดตกันนะครับผมเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่ช่วงหน้ากับ
ค่ะ ไฮโซ Happenings ค่ะ
ครับ